เคยรู้ไหมครับว่ามะนาวแต่ละฤดูรสชาติยังไม่เท่ากันเลย ฤดูฝนมันจะขมขึ้น ฤดูร้อนมันจะออกหวานนิดนึง ฤดูหนาวมันจะเป็นรสชาติที่ balance จริงๆผมเป็นรุ่นที่สองแล้วครับ ตั้งแต่สมัยคุณพ่อแล้วครับก็คุณพ่อก็ได้ทำสวนกล้วยไม้มา แล้วก็ประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้วคุณพ่อได้มาเปลี่ยนเป็นสวนมะนาวครับผม แล้วก็ปลูกเป็นมะนาวพันธุ์แป้นแม่ลูกดกครับผม ซึ่งผมเป็นเจนสองก็ได้เอาตัว มะนาวสายพันธุ์อื่นเข้ามาแทรกด้วย ยกตัวอย่างเช่นเป็นมะนาวเลมอน เป็นมะนาวลูกเหลือง ก็จะปัจจุบันเราจะมีมะนาวลูกเหลืองประมาณอีกสี่สายพันธุ์ที่อยู่ในสวนของเรา เบื้องต้นเลยผมเป็นคนจบวิศวะมาใช่ไหมครับผมเราก็จะถามคำถามว่าจะแก้ปัญหาอะไรได้ยังไง ปัญหาหลักๆของของเกษตรกรหลักๆเลยก็คือเรื่องราคา ก็คือเราปลูกสินค้ามาแทบดีดีดีมากๆเลยสุดท้ายแล้วตลาดเป็นคนกำหนดราคาเอาเอง ซึ่งถ้าผมจบวิศวะมาเนี่ยใน field วิศวะ ถ้าเราไปทำโรงงาน โรงงานจะคิดต้นทุนก่อน ต้นทุนมาเสร็จปุ๊บสมมติว่าต้นทุนสินค้าเราสิบ บาท เราอยากขายราคา สิบห้า บาท เราก็ตั้งราคา สิบห้า บาท ซึ่งเกษตรมันไม่ใช่ เกษตรสมมติว่าคิดต้นทุนมา สิบ บาท แต่ถ้าปีนั้นราคาตลาดกำหนดให้คุณขาย แปด บาท คุณก็ต้องยอมขาย แปด บาท ซึ่งเนี่ยพอมันเกิดจากไอ้เงื่อนไขนี้แหละ ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ค่อยโอเค เราก็เลยมองว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าเราจะกลับมาทำฟาร์มอย่างเดียวเนี่ยไม่น่า work แน่ๆ เราจะต้องทำยังไงก็ได้ให้เราทำฟาร์มแล้วมันคุ้มทุนตั้งแต่วันแรกที่จะทำเราก็เลยมาดูเรื่องการแปรรูปมากขึ้นว่า ปัจจุบันนอกจากแปรรูปแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาทำการตลาดเพิ่มขึ้นด้วย เพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือส่วนใหญ่เกษตรกรจะตายตรงที่มีสวนเราอยากทำแปรรูปไปขั้นหนึ่งสุดท้ายแล้วเราไม่มองหาตลาดพอไม่มองหาตลาดเนี่ยสิ่งที่เราแปรรูปมามันเป็น waste ทั้งหมดเลย เหมือนการแปรรูปส่วนใหญ่ก็คือเอามาแค่ทำ repackaging ใหม่ แต่ยังไม่เคยหาตลาดว่าตลาดต้องการยังไง เพราะฉะนั้นหลักๆเลยเนี่ยถ้าเป็น concept ของมันของสวนมะนาวเลมอนมีเนี่ยหลักๆเลยเราจะมองหาตลาดก่อนแล้วค่อย lead กลับไปว่าเอ้ยถ้ามีตลาดประมาณนี้ เราต้องแปรรูปประมาณไหน จริง ๆ เราแปรรูปทุกส่วนของมะนาวเลยครับถ้าเราสามารถแปรรูปได้ให้มากที่สุดหมายความว่าต้นทุนทุกอย่างเราจะถูกลงและนั่นคือกำไรที่เราสามารถคืนสู่ผู้บริโภคได้ ปัจจุบันเราแปรรูปอะไรมากตั้งแต่ผลเลยแล้วกัน ถ้าผลเนี่ย รู้อยู่แล้วว่าน้ำเราไปทำน้ำเราทำเป็นมะนาวแช่แข็งเราเอาไปทำเครื่องดื่มเราไปทำนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลย ตัวเนื้อเราสามารถเอาไปทำแยมหรือเยลลี่ได้ทำทั้งแยมและทำทั้งเยลลี่ ตัวเมล็ดเราสามารถเอาไปปลูกได้ เอาไปทำ ดูดซับน้ำหอมได้ เปลือกเราเอาเปลือกมาขูดผิวออกก่อน เพื่อจะสกัดเป็นน้ำมันหอมระเหย เปลือกที่เหลือเราเอาไปทำขนม ปุ๋ยที่ได้จากเปลือกมะนาว ซึ่งปุ๋ยที่ได้จากเปลือกมะนาว เราเอาไปใส่ต้นมะนาว มันค่อนข้างดีมาก ผมต้องยอมรับก่อนเลยว่าเนื่องจากเราเป็นเด็กคนรุ่นใหม่เทคนิคในการปลูกเนี่ยอาจจะยังสู้รุ่นคุณสมัยคุณพ่อไม่ได้เขาสามารถด้วยประสบการณ์เขาเห็นแค่ใบนิดเดียวเนี่ยรุ่นคนรุ่นคุณพ่อเนี่ยเขารู้แล้วว่าเป็นโรคอะไรซึ่งมันมีข้อดีข้อเสียข้อดีก็คือเขามีความละเอียดการสังเกตแบบคุณพ่ออาจจะทำได้ห้าไร่คุณทำเนียบเลยสิบไร่คุณพอทำได้พอขึ้นคุณขึ้นสเกลไปยี่สิบไร่มันเริ่มไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องเอาเข้ามาคือเราไม่ได้หวังว่าเราจะต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนรุ่นคุณพ่อเราขอแค่แปดสิบเราเอา volume เข้าไปช่วยเราใช้เกษตรอุตสาหกรรมเข้ามาช่วยว่าฉันจะต้องทำยังไงก็ได้ให้สินค้าที่ฉันออกทำได้เนี่ยปริมาณออกมาเยอะๆเนี่ยต้องใกล้เคียงกันให้มากที่สุดไม่ใช่ว่าโอ้ฉันทำดีได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ฉันทำได้แค่ห้าไร่หรือสิบไร่หรือยี่สิบไร่อันนี้คือเทคโนโลยีที่เข้ามาใช้ผมจะใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ค่อนข้างเยอะก็จะเป็นพวกการรดน้ำการวัดความชื้นนู่นนี่นั่นนะคือเราไม่สามารถไปสู้เรื่องประสบการณ์ได้เพราะฉะนั้นเราก็เอาก็เอาเทคโนโลยีที่สมัยใหม่เข้ามาใช้หน้าร้อนมีผลไหมถ้ามีผลอย่างเดียวก็คือมีผลเรื่องปริมาณของลูกที่ออกถามว่ามันหน้าร้อนมันทำให้ลูกออกน้อยไหมจริงๆก็ไม่ใช่เพราะว่าที่ลูกมันออกน้อยอ่ะเพราะว่าก็ต้องย้อนกลับไป คือมะนาวมันติดลูกประมาณถ้าเป็นพันธุ์เบาประมาณสี่ สี่เดือนถ้าเป็นเลมอนประมาณหกเดือนเราก็ต้องย้อนกลับไปว่าหกเดือนที่แล้วมันเกิดอะไรทำให้มันออกดอกน้อยแล้วมันถึงหน้าร้อนก็ต้องย้อนกลับไปว่าหกเดือนที่แล้วของตัวก่อนที่จะออกหน้าร้อนมันคือหน้าฝนปลายหน้าฝนปลายหน้าฝนเนี่ยต้นมะนาวมันได้ฝนเต็มที่เลย ได้ฝนเต็มที่มันหมายความว่าไนโตรเจนมันเข้ามาเยอะมากพอไนโตรเจนเข้ามาเยอะมากมันทำให้ต้นไม้เนี่ยสะสมแป้งอยู่ในทางใบเยอะมันเลยไม่ออกดอกเพราะว่าต้นมันอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วมันเลยยังไม่ออกดอกมันทำให้ ผลของหน้าร้อนมันเลยน้อยเทคนิคที่เขาใช้กันก็คือการคุมถุงเพื่อให้ปริมาณฝนที่รับหน้าฝนมันน้อยลงก็คือพอคุมถุงเสร็จปุ๊บต้นไม้มันก็จะสามารถออกแตกดอกออกพอแตกดอกปุ๊บมันก็จะกลายเป็นมะนาวออกนอกฤดูเราจะส่วนใหญ่ถ้าเป็นที่สวนเราจะเราจะคิดแนวนี้มากกว่าผมค่อนข้างให้ความสำคัญเรื่อง ecosystem ในดินจริงๆแล้วเนี่ยคนมองต้นไม้จากแค่ข้างบนอย่างเดียวแต่จริงๆแล้วอ่ะต้นไม้ทุกอย่างอ่ะมันคืออยู่ข้างใต้คือรากของต้นไม้มันสูงพอๆกับความสูงของต้นไม้เลยนะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่สำคัญของต้นไม้จริงๆมันคือ ecosystem ข้างล่างคือ ecosystem ในที่นี้มันหมายความว่ามันไม่ใช่แค่รากของต้นไม้อย่างเดียวบางครั้งต้นไม้เนี่ยมันก็ไม่สามารถดูดซึมปุ๋ยได้มันต้องใช้จุลินทรีย์ในการย่อยปุ๋ยเข้ามาอีกแล้วพอใช้จุลินทรีย์เสร็จปุ๊บบางทีจุลินทรีย์เป็นอาหารเล็กๆแล้วนะมันยังดูดซึมเข้ารากเองไม่ได้ด้วยหรือไม่ได้ดีมันต้องใช้ fungi ใช้ตัวเชื้อราเข้ามาช่วยในการออสโมซิสหรือการในการแพร่เข้ามาในรากเราก็เลยมองว่าไอ้ตัวนั้นค่อนข้างสำคัญ ตอนนี้เหรอครับก็ค่อนข้างแกว่งนะฮะแต่ถ้ารวมทุกโซนด้วยเนี่ยก็ไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านครับผมต่อเดือนฮะ ผมไม่ได้เกี่ยวกับเกษตรมาแต่ที่บ้านทำเกษตรมาตั้งแต่สมัยเด็กไงเราก็คุ้นเคยนั่นแหละครับแล้วสิ่งที่เราเรียนรู้จากวิศวะคือความเป็นเหตุและเป็นผลเราพยายามเอาความเป็นเหตุและเป็นผลมาใส่ในในธุรกิจเกษตรมากขึ้นมันทำให้เรามาเป็นเราถึงทุกวันนี้ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือคุณจะต้องไปถามตลาดที่แถวๆบ้านคุณว่าเขาต้องการสายพันธุ์อะไรคุณจะต้องไปตัดสินใจตัวเองก่อนว่าอันเนี้ยมันคือธุรกิจหรืออันเนี้ยมันคืองานอดิเรกและคุณจะตัดสินใจได้ง่ายถ้าคุณตั้งใจว่าทำเป็นธุรกิจขั้นต่ำที่ผมแนะนำก็คือไม่ต่ำกว่าห้าไร่พื้นที่ไม่ต่ำกว่าห้าไร่เพราะถ้าต่ำกว่านั้นเนี่ยคุณจะไปตายเรื่องการขนส่งอย่างที่บอกไปเพราะคุณทำธุรกิจอ่ะคุณจะต้องคิดต้นทุนตั้งแต่วันแรกเลยต้นทุนในที่นี้ไม่ใช่ต้นทุนการปลูกต้นทุนทั้งต้นทุนการแปรรูปและต้นทุนการขาย ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะครับสนใจมาเที่ยวที่สวนมะนาวนะครับมาแวะได้ที่สวนมะนาวคาเฟ่ Lemon Me Farm ครับผมเราเปิดบริการทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เลยครับตั้งแต่แปดโมงจนถึงหกโมงเย็นครับผมก็จะมีมะนาวหลายๆแปลงให้ดูครับว่าวิธีการปลูกมะนาวเป็นยังไงมาสามารถปรึกษากันได้เลยครับผมรวมถึงภายในเดือนหน้าเราจะเปิดเป็นโซนใหม่จะเป็นโซนที่เป็นศูนย์เรียนรู้เกี่ยวกับการปรุงดินที่เมื่อกี้เราผมพยายามเน้นว่าสุดท้ายแล้วที่สำคัญที่สุดคือการดินมีเรามีร้านอาหารก็จะมีเมนูต่างๆที่ทำมาจากมะนาวครับผม